ลูก พระพุทธเจ้านี่ ตั้งโรงเรียนตั้งมหาวิทยาลัยนะลูกนะ สอนสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้านี่โดดเด่นครอบสามแดนโลกธาตุนะ มหาวิทยาลัยของชาวโลกอยู่แค่ชาวโลกแค่นี้เอง แต่มหาวิทยาลัยของพระพุทธศาสนาของสมณโคดมพระพุทธเจ้าสอนกามโลกรูปโลกอรูปโลก เราเรียนที่ไหน เราไม่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าเหรอ หรือเรียนจากไหนล่ะเรียนจากมหาวิทยาลัยของพวกโจรพวกขโมยอย่างนั้นเหรอ ฮะเรียนจากมหาวิทยาลัยของมหาโจรอย่างนั้นเหรอเราไม่ได้เรียนนี่เราเรียนวิชาเรียนในมหาวิทยาลัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราต้องกล้าพูดที่พูดด้วยความเมตตานี่เราไม่ได้ว่าพูดเพื่อให้ยุแยงตะแคงลวกให้แตกร้าวสามัคคีนี่ เพราะเราก็เห็นอยู่นี่นี่นรกเป็นยังไงนี่สวรรค์เป็นยังไงครูบาอาจารย์ไม่เห็นก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ก็จะทำไปตามประเพณีก็ไม่ได้ว่าอะไร นั่นน่ะแต่ส่วนมากมันไม่ได้บุญที่ พระพุทธเจ้าไม่พากระทำนี่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปพาเรียอะไรนี่ หรือเขาจะค้านอีกหรือหมู่คณะครูบาอาจารย์จะค้านผมเหรอ พระพุทธเจ้าพาเรียอะไรไหม พระพุทธเจ้าไปตีฆ้องตีระฆังไปเรียอะไรข้าวอะไรล่ะข้าวสารอาหารแห้งไหม ผมก็จะถามเลย เดี๋ยวนี้พวกเรามันแหวกแนวนะ ไหนละบุญได้ยังไงนี่ก็ประมาทพระพุทธเจ้าประมาทศาสดาตัวเองประมาทพ่อตัวเองประมาทตระกูลของตัวเอง ได้บุญหรือได้บาปเอามาพิจารณาดูที่ นี่พวกเราก็เลยเป็นมหาโจร มหาโจรปล้นศาสนา พ่อ เป็นศาสดาเอกของไตรภพ เป็นผู้ที่ไม่มีอาสวะเป็นผู้สิ้นกิเลสเปรตผี แต่ลูกกลับตกมหาเวจี ลูกหลานเป็นโจรปล้นศาสนาปล้นพ่อของตัวเอง ปล้นมูลมรดกของพ่อปล้นทรัพย์สมบัติของพ่อ เห็นไหมล่ะปล้นแบบสง่าผ่าเผยพึงผายปล้นให้ก็กราบเขาไหว้ พระเจ้าตรัส กรรมหนักกว่าพวกมหาโจรทางโลก ศึกษาดูดิ มหาโจรทางโลกเขายังเสี่ยงชีวิตไปปล้นไปจี้ไปสะดมไปฆ่า บางทีก็ไม่มีชีวิตรอดมา แต่มหาโจรที่เป็นพระ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่สิมันน่าเกลียด ไปปล้นเขาเขาทั้งกราบทั้งไหว้ เทิดทูนถวายทุกสิ่งอย่าง เห็นไหมล่ะ เลิศไหมเลิศในทางเลว นี่เลยโจรปล้นศาสนาพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้พระเรานี่ตัวการที่สุดเลย พ่อไม่พาทำลูกทำทั้งหมด ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะสมัยใหม่ สมัยใหม่พุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าเมื่อในกายภายภาคหน้าต่อไปสมัยใหม่แล้ว เราตถาคตให้อนุโลมตามสมัยใหม่ เราตถาคต ให้ขับรถไปเที่ยวได้ เราตถาคตให้ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปได้ เราตถาคตให้เป็น ให้พระเป็นพาณิชย์ได้เล่นหุ้นได้ เราตถาคตให้พระไปเล่นการเมืองได้มีเหรอ มันก็ไม่มีพวกเรามันแบกแนวเท่านั้นแหละ นี่พระพุทธเจ้าถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่จะเสียพระทัยขนาดไหน ที่ตระกูลดี แต่ลูก เป็นคนเลวเป็นพระเลว เป็นอุบาสกาเลวนี่พ่อเราจะเสียใจขนาดไหนเอามาพิจารณาดูที่ แต่หลวงปู่ไม่เคยทำและไม่คิดที่จะทำ